ครับไปกันในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับมีการมอบถุงยังชีพนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านอำเภอศรีเทพ หลังถูกกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับงดเข้าออกเนื่องจากพบคลัสเตอร์ผู้ติดโควิด สิบเก้า ครับ นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสหชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพและผู้ที่เกี่ยวข้องครับตรวจเยี่ยมการดำเนินการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามหอประชุมอำเภอศรีเทพพร้อมลงพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้าบ้านกลางตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์มอบถุงยังชีพจำนวน สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ชุดหลังจังหวัดเพชรบูรณ์ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดงดเดินทางเข้าออกโดยไม่มีเหตุจำเป็นเพื่อลดการเดินทางที่อาจเสี่ยงต่อการติดโรคหลังพบการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าในพื้นที่อำเภอศรีเทพมีการตรวจพบคลัสเตอร์ของพนักงานลิสซิ่งที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ทั้งหมด สิบห้า ราย ได้มีการจำกัดพื้นที่ปิดสามหมู่บ้าน และค้นหาเชิงรุกนำเจ้าที่สวอปค่ะ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ผลไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มแต่อย่างใด คาดว่าคลัสเตอร์นี้สามารถควบคุมไว้ได้โดยอำเภอศรีเทพได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนามนำผู้ที่ติดเชื้อ แต่ไม่มีอาการมาเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดค่ะด้านนายอำเภอศรีเทพกล่าวว่าการปิดหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอศรีเทพมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองคนเข้าออก อนุญาตเฉพาะเหตุที่มีความจำเป็น ทางหมู่บ้านนะคะมีการจัดกำลังเข้าเวรยาม อยู่ตามจุดคัดกรอง นอกจากนี้นะคะยังมีการกำหนดจุดรับส่งของเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งการปิดหมู่บ้านครั้งนี้กำหนดเบื้องต้น สิบสี่ วัน หลังตรวจพบเชื้อและหลังพ้น สิบสี่ วันค่ะ จะมีการเก็บตัวอย่างรอบที่สอง หากไม่พบเชื้อก็คงสิ้นสุดเป็นการพื้นที่ควบคุมสูงสุดค่ะ
ครับซึ่งในขณะนี้ก็ยังปิดหมู่บ้านอยู่นะฮะก็รอให้ครบ สิบสี่ วันก่อนถึงจะมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ